กุมารลงกุมารลังเพชรกล้าชีวิตตามหาลาพังโอมสวาหา ให้ทุกคนรวยให้ทุกคนถูกหวยนะออกเลขอะไรคะลูก ให้กำลังใจทอฝันด้วยนะคะให้กำลังใจน้องเพชรกล้าด้วยนะคะ2 มกราคม 2569ออกเลขอะไร ให้ทุกคนรวยๆด้วยนะแป๊บนึงสติกเกอร์เหมือนหลุด มาอยู่ในมือพี่ทอฝันนะคะ เพชรกล้ามาแล้วยังมาแล้วครับมาแล้วครับ พร้อมหมุนแล้วไหมพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ ให้ออกตรงๆแน่นๆเลยนะ2 มกราคม 2569ปีใหม่งวดแรกของปีออกเลขอะไร ขอ2ตัวล่างออกมาตรงๆเลยนะลูกนะใน2ลูกที่พี่จะหมุนนะพี่ขอลูกแรกออกมาก่อนนะลูกนะ ลูกแรกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่เพชรเปิดแล้วกัน
เอาละครับเราให้แนวทางนะครับเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับให้ซื้อลอตเตอรี่ตามแผงท้องตลาดหรือในแอปเป่าตังก็ได้นะครับมาที่ลูกแรกครับก็คือเลข โอ้
สวยเนาะสวยอยู่
ครับลูกแรกเลขนี้ นะครับเดี๋ยวดูต่อนะครับ
คู่กับเลขอะไร7คู่กับเลขอะไรคะลูกนะโดนจิตโดนใจให้พี่หยิบหนึ่งด้วยนะ มาลงมาลงใต้สุดตามหาลาพังอมสวาหา ปาดออกมาอีกแล้ว คู่นี้ออกมาบ่อย นะคู่นี้ออกมาบ่อย
เราสลับตำแหน่งกันก่อนนะโอเค
คู่นี้ออกมาบ่อยอยู่นะคะ7คู่กับ
7คู่กับอะไรนะครับ7คู่กับอะไรนะครับเห็นแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะทำการไปดูตามสถิติในการให้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคละลูกปิงปองแล้วก็มาเสี่ยงทายเลขกันก่อนนะครับผมเอาละ7คู่กับอะไรนะครับ7ใครว่าคู่กับอะไรพิมพ์มาบอกหน่อยครับเอาละ
ใช่ใช่ มันออกมาบ่อยมากเลยคู่นี้เราหมุนได้บ่อยมากพี่แดทายสิ
เอาละ
เห็นยังเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
<laughs> ไม่เห็นไม่เห็นถ้าจะให้ทายนะ
เราฝันเห็น มันออกมาบ่อย
ไม่ 2ก็ 9 ไม่2 ก็9เอาละครับ7อะไรนะครับสิ่งที่เห็นอย่าเพิ่งเชื่อนะครับอาจจะต้องไปดูเลขงวดหรืออะไรก็แล้วแต่ตามสถิตินะครับดูให้จบคลิปนะครับ7กับ
ลองเปิดดูสิ 76 79
นี่คือเลข
แล้วนั่งนะถ้ามันมีไอ้ตุ่มตุ่มตรงนี้มันก็จะเป็นเลข9ไง มีปะไม่มีก็เป็นเลข6 7 6
6กับ9ก็เลขเดียวกันนะครับ
เจ มานี่ คุณหนิงผีตายทองกลมบอกทอฝันว่า บอกสามเลขคือ678แล้ว บอกสามเลขว่าให้ไปซื้อ678กับกำหนดเอง
ตามนี้
เนี่ย ดูก่อน งวดที่76ข้างบนอะไรคะดูเอง332ข้างล่าง83ปิงปอง5885ชอบมากเลยเพราะเมื่อกี้นั่งสมาธิด้วย เห็น5885นะคะนั่งสมาธิเห็น5885ด้วยมาตรงกับงวดที่76พอดีแล้วก็งวดที่67ก็แปลกนะมีข้างล่างออก58ดูสิ แล้วก็ข้างเลขปิงปองที่หมุนได้งวดที่67ก็มี83สังเกตดูไหมคะงวดที่76กับ67เหมือนอะไรเหมือนกันพี่เด ข้างล่าง
ใช่
83แต่ปิงปองงวดที่67เป็น
83
83แล้วก็ข้างล่างของงวดที่67เป็น58แล้วปิงปองของงวดที่76เป็น
58
58มันตรงกันเลยอะ โอ้หรืองวดนี้จะเก็บแค่58กับ83แล้ว67พอเขียน 6776 7997 58แล้วก็8338ดี
เออ เออ
โอ้เราจะเสี่ยงทายอีก3ลูกเนาะพี่เดนเนาะ
ครับใช่
เราปิงปองทั้งหมดเนี้ยไปเสี่ยงทายอีกแต่ที่เหลือดูเองนะขี้เกียจพูด
ใช่ ใช่อ่ะ
นะเราให้ดูแค่งวดที่76 67พอนะที่เหลือแคปเอาเองนะเพราะให้พูดอีกมันยาวนะแล้วก็สรุปออกมาปิงปองตามนี้นะคะ
ปิงปองตามนี้นะครับเห็นไหมนี่เนี่ย58 32 83 16 06 15 27 30 62 64 76 01 07 71นะครับตามนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการเสี่ยงทายนะ
โอ้ มาเพชรก้า แตะเจิมอีกรอบหนึ่งนะ เพชรก้านะ แตะให้หน่อยนะออกตรงๆแม่นๆเลยนะบนล่างเลยนะงวดนี้นะ นั่นจะใส่มานะคะชอบมากเลย58ทั้งหมดได้58นี่กรี๊ดเลยนะเพราะตรงกับเลขในสมาธิเมื่อกี้ที่นั่งไม่รู้เพชรกล้าบอกหรือคุณหนิงบอกเพราะเราไม่รู้ไง นะเมื่อกี้นั่งสมาธินะเห็นอยู่ เราไม่รู้ว่าเรื่องสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาให้หมดทั้งเพชรกล้าทั้ง เด็กชายอุทิศที่เป็นลูกของคุณหนิงด้วยนะในท้องอ่ะนะสัปเหร่อเขาตั้งชื่อให้อุทิศนะคะนี่ใส่ไปเลยนะ83ก็ชอบนะ16ก็ชอบนะ16เนี่ยก็เป็นเลขแผงของ67ใช่ไหม67เป็น6เป็น9เป็น1เป็น7ก็เป็น1619ได้ 06ก็ชอบนะสวยหมดเลยงวดนี้สวยหมดเลย เดี๋ยวหมุนอีก3ลูกนะ เพชรก้าเดี๋ยวหมุนอีก3ลูกนะ หมุนอีก3ลูกตรงๆแม่นๆเลยนะเพชรก้ากับน้องอุทิศช่วยกันหมุนมาถ้าน้องอุทิศอยู่บ้านที่ทอฝันนะก็มาช่วยหมุนด้วย สองคนรวมพลังออกมาบนล่างเลย ออกมาบนล่างตรงๆเลยนะ กุมาโลกุมาลังเพชรก้าทิลิตังมหาลาพังโอมสวาหา ของบุญอีก3ตัวนะว่าเลข76 79ของน้องเนี่ยหมายถึงอะไรเพชรก้า หนูหมายถึงอะไรคะ ให้ไปดูงวดเลขงวดหรือออกตรงๆหอยหนูมาบอกพี่ใน3ลูกนี้นะลูกนะว่าเลข76 79ของหนูเนี่ยหมายถึงอะไร ออกมาเลย เขาเลือกอยู่นะเขาเลือกอยู่นี่เขาเลือกให้อยู่นะทุกคนมาแล้ว <coughs> นะเปิดเลย
เปิดเลยครับ
หมายถึง76หมายถึง 71เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าน้องอาจจะหมายถึงว่าเลข6เป็นเลข1ก็ได้เลข6
ครับ ครับ
6 6เป็น1ไทยไง
ครับ
6มันม้วนๆใช่ไหมก็เป็นเลข1ไทยที่มันม้วนๆเนี่ยก็หมายถึงว่า71ก็ได้อ่ะเดี๋ยวมุนอีกต่อเลยนะคะ
ครับ
อ่ะ ขออีก2เลขนะเพชรก้านะ เนี่ยหนูหมายถึงอะไรคะลูก เลข6 7 7 6ของหนูหมายถึง7 9 9 7 7 6 6 7หรือหมายถึงไปดูเลขงวดต่างๆหมายถึง58หมายถึง83หมายถึงเลขอะไรกันแน่นะขอให้หมุนมาตรงๆเลยนะ ขออีก2ลูกนะลูกนะ นะมา เห็นไปเลยแล้วกัน นะคะ ทำไมหมุนได้เลขไม่ค่อยสวยเลยมาเดินมาดูลูกสุดท้ายนะไม่ค่อยชอบทั้ง71ก็ไม่ชอบทั้ง01ก็ไม่ค่อยชอบ นะ01นี่ก็เป็นไปได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า0เติมหางก็เป็น6ไงใช่ไหมคะแล้วก็1ก็เป็น7ได้ก็เป็น6 7เหมือนเดิม นะคะอ่ะขอดูลูกสุดท้ายนะ เพชรก้ากุมาโลกุมาลังเพชรใกล้ทีจิตังมาหาลาพังโอมสวาหา7667หนูหมายถึงอะไรคะลูก หนูหมายถึงอะไรขอปิงปองลูกสุดท้าย ตอบออกมาตรงๆแน่นๆเลยนะคะ ตรงๆเลยนะกุมาโลกุมาลังเพชรใกล้ชีวิตตังมหาลาพังโอมสวาหา ปา นะ เดี๋ยวไว้ข้างล่างนะคะ7101นะคะแล้วก็ เลข เปิดเลยนะ
ครับ อ่า
16หรือมันหรือตรงๆเลยว่าพี่เดช76หมายถึง16เลย โอ้ นะ หมายถึง 16 19
เอาละ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึง
หมุนออกมา71 01 16 19ออกมายังไงมันก็มันแผงไปแผงมาก็ยังได้76 79เลขเดิมเป็นเลขเดียวกันกับที่คุณหนิงบอกทอฝันบอกมาไหนคะมาจับหน้าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง วันนี้ไง
อืม
พอเราหวยออกวันที่16ใช่ไหมออกได้95ทอฝันกับพี่เดชก็ไปทำบุญให้วันที่17 เลย 17 17ถวายผ้าไตรให้คุณหนิงกับลูกน้องอุทิศอะแล้ววันนั้นเลยวันนั้นนะทอฝันก็เห็นว่าคุณหนิงมาบอกเลข678แต่ไม่รู้เลข8เกี่ยวหรือเปล่านะ
อืม อืม เจ็ดเลย อืม อืม
บางทีอาจจะเป็น3ตัวบนนะอาจจะเป็น8 6 7เลขท้าย3ตัวบนก็ได้นะ
อืม
อาจจะเป็น8 6 7เหมือนงวดที่แล้วที่ออก8 9 5ไง
อืม
ยังเป็น8 9 5เลยหรืองวดนี้อาจจะเป็น8 6 7หรือเปล่าหรือ8 7 6 8 7 9หรือเปล่า
อืม
นะเพราะคุณหนิงบอก3ตัวคือ8อะไรนะ 678บอกเรียงเลย
อืม
678นะ หรืออาจจะเป็น978 789ก็ได้ไปจับคู่เอาเองนะ
อืม
นะคะตรงนี้แล้วเราหมุนปิงปองวันนี้ก็ได้76ตามที่เลขที่คุณหนิงบอกซะว่าน้องเพชรกล้ากับคุณหนิงวิญญาณ ที่อ่างทองที่ตายทองกลมบอกเลขเดียวกัน
อืม
ก็เลยทำให้เราเขียนเลขได้น้อยเนาะ
อืมใช่แล้ว
เราทำให้เขียนเลขได้น้อยเลยงวดนี้
ครั้งนี้เขียนเลขได้น้อยมากเลยนะครับ
เพราะว่ากรีดรวยแน่นอน
นี่
โอ้ยนี่สวยๆ
ปิงปองเพชรกล้านะครับงวดประจำวันที่2มกราคม2569นะครับ
ใช่แล้วนี่เราหมุนได้นี่เลยนะ7679ใช่ไหมคะ
เลขแรกนะครับ 7679 ใช่แล้วเลขที่2นะครับ1619นะครับ 1619 นะครับเลขที่3คือ58 นะครับ58และเลขสุดท้ายก็คือ83
ตามปิงปองเลย ใช่แล้ว 58 ทำไมเราต้องเขียนเลข5883ด้วยอธิบายก่อนว่าเขียนเลข7679กับ1619คือเลขแผงของกันและกันไง
ใช่แผงของปิงปอง
นะฮะ 7ก็เป็น1แล้วก็6ก็เป็น9ได้ก็เลยมันเป็นเลขแผงของกันและกันอยู่แล้วใช่ไหมคะเลยตัดไม่ออกแต่2อันเนี้ยทำไมเราต้องเขียนด้วยถ้าดูตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยก็จะรู้ว่ามันน่าเขียนไหมล่ะเนี่ย
ครับผม
ดูสิมันน่าเขียนไหม เพราะว่าอะไรคะงวดที่อะไรคะ
งวดที่76นะครับ
งวดที่ 76ออกบน32แล้วก็ข้างล่าง83แล้วก็ข้างล่างปิงปองใช่ไหมบนได้58แล้วก็งวดที่67อะไรคะข้างบน919ข้างล่าง58แล้วก็ปิงปองงวดนั้นคือ
อืม ใช่แล้ว
83 มันน่าเขียนไหมล่ะดูมันไขว้กันอยู่เนี่ยเห็นไหมคะ
อืม
งวดที่76กับ67อ่ะ มันไขว้กันอยู่ เนี่ยมันน่าเขียนมากเลยท่านผู้ชมคือ678ทอฝันสังหรณ์ใจว่าถ้าเกิด679
อืม
6797จะมาจริงอ่ะสังหรณ์ใจส่วนตัวนะคะว่า6797จะมาจริงๆอ่ะจะออกรางวัลข้างบน
รางวัลที่หนึ่ง
ใช่จอกของข้างบนไม่งั้นคุณหนิงไม่บอก3ตัวหรอก 678อ่ะแต่ว่าไอ้เลข8ไอ้ตัวไอ้เลข8เนี่ยมันอาจจะต้องเป็นหลักร้อยก็ได้อาจจะเป็น 8 6 7 8 9 7อย่างนี้ก็ได้
อืม อืม นั่น
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจต้องรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เผื่อไอ้3ตัวหน้านะเผื่อใครอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้
โอ้ ใช่
รางวัลที่หนึ่งจะเป็นของเราก็ได้
หรือเลข 8คุณหนิงนะเลข8คุณหนิงอ่ะ678อ่ะเลข8อาจจะเป็นเลข3ได้ไหม
อ๋อ
678ก็จะเป็นอะไรคะออก3ตัวบนก็จะเป็น 3 7 6 3 7 9ก็ได้หรือ8
76 อืม
7 6 8 7 9 ก็ได้คุณหนิงบอก3ตัวเท่านั้นนะใจทอฝันคิดนะว่าถ้าเกิด6
อืม
7 9 7จะมาจริงๆอ่ะอาจจะไม่ได้ออกล่างเลยทำให้เราใจแป้วเหมือนงวดที่แล้วอีกวายไม่มาล่างเราคิดว่าโดนแดกแล้วแน่เลยปรากฏออกบน6
อืม ฮ่าฮ่า
7 9 6 7 8 7 6 8 7โอ้ขนลุก
อืม ใช่
คลิปนี้จะเป็นหลักฐานเลยนะว่าคุณหญิงมาบอก3ตัว6 6 7 8ในวันที่เราถวายผ้าไตรอ่ะวันเย็นนั้นเลยอ่ะ
อืม ใช่
โอ้
เพราะฉะนั้นนะครับ เราไปซื้อลอตเตอรี่มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งถ้ามาตามนี้จริงๆก็มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
ใช่ใช่ จริงๆอ่ะอยากให้น้องเพชรกล้าให้6 7 9 7เป็น2ตัวล่างเลยจะไม่ต้องลุ้นเยี่ยวเหนียว หรือไม่ก็ล่างออกจะออก58นะล่างออก58
กรี๊ดเลยถ้าล่างออก558นี่กรี๊ดเลยนี่กรี๊ดเลย
แล้วข้างบนออก 76ข้างบนออก76 79ไงบนล่างเลยงวดนี้อยู่ในแผ่นนี้เลยโอ้ดีเนาะเพชรกล้าเนาะ ไม่ว่าจะออกเลขใดๆขอให้ถูกแล้วกันนะคะ
นะ ขอให้ถูกขอทุกคนสมหวัง
โดยเฉพาะเลขนี้นะโดยเฉพาะเลขนี้
อยาก ให้ทุกคนสมหวังนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับต้อนรับปีใหม่งวดแรกของปีนะครับงวดแรกของปี
ใช่อย่าลืมกระดกหัวเลข6เลข9ด้วยนะ โอเคค่ะบ๊ายบายกันบ๊ายบายที่หน้าน้องกันมา
ครับผม บายบายโชคดีโชคดีรับปีใหม่
นี่
สวัสดีปี
ซูมค่ะซูม
ใหม่แล้ว